จัดอันดับทีวีมี Facebook แล้ว มีสาระมากมายที่น่าสนใจนอกจากช่อง YouTube ของเรา ลิงก์ Facebook จะอยู่ใต้ล่างคอมเมนต์วิดีโอนี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ สมัยนี้หันหน้าไปทางไหนก็เต็มไปด้วยข่าวอาชญากรรมไซเบอร์ ผู้คนมากมายต่างกังวล และต้องการป้องกันข้อมูลของตนเองให้ได้มากที่สุด ถ้าคุณไม่อยากถูกแฮ็กเอาข้อมูลสำคัญ หรือ password ไปหมดทุกบัญชี สิ่งที่คุณต้องทำก็คือสังเกตความผิดปกติของคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรินเตอร์ที่เมื่อวานยังใช้ดี วันนี้กลับเปิดไม่ติด หรือกล้องเว็บแคมที่อยู่ดีๆก็ทำงานเอง วันนี้เราจะมาบอก สิบสอง สัญญาณสำคัญที่บอกว่าคอมพิวเตอร์ของคุณนั้นถูกแฮ็กและข้อมูลพร้อมรูปของคุณโดนล้วงไปแล้ว แต่ก่อนไปรับชมกัน อย่าลืมช่วยกันให้กำลังใจช่องจัดอันดับทีวีง่ายๆ ด้วยการกดไลค์ให้ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์ เมื่อกดกันแล้วก็ตะโกนส่งเสียงออกมาดังๆ แล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ สิบสอง โปรแกรมป้องกันไวรัสถูกปิด โปรแกรมป้องกันไวรัสนั้นไม่ใช่ของที่จะมาปิดกันง่ายๆ กว่าจะปิดได้แต่ละที โปรแกรมจะถามซ้ำ สองสาม รอบ ว่าคุณแน่ใจหรือไม่ที่จะปิดโปรแกรม เป็นระบบการทำงานที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อป้องกันความปลอดภัยของผู้ใช้โปรแกรมเอง ดังนั้นโอกาสที่คุณจะเผลอไปปิดนั้นแทบเป็นไปไม่ได้ สิ่งแรกที่เหล่าแฮกเกอร์มือฉมังจะทำเพื่อแฮกคอมของคุณก็คือ ปิดโปรแกรมเหล่านี้ให้คุณไม่สามารถตรวจจับการลุกล้ำของพวกเขาได้ เพราะฉะนั้นหากคุณเห็นว่าโปรแกรมป้องกันไวรัสนั้นไม่ทำงาน ให้รีบเปิดใช้งานใหม่ พร้อมติดต่อผู้เชี่ยวชาญทันที สิบเอ็ด คุณได้รับข้อความเตือนของปลอมจากโปรแกรมป้องกันไวรัส หากคุณเห็นข้อความเตือนจากโปรแกรมป้องกันไวรัสที่ไม่คุ้นตา นั่นหมายความว่าคุณกำลังถูกแฮ็ก อีกสัญญาณหนึ่งคือ อยู่ดีๆ ก็มีโปรแกรมป้องกันไวรัสใหม่อยู่ในเครื่อง ทั้งๆที่คุณไม่เคยติดตั้งเอาไว้เลย อย่างไรก็ตาม ก่อนที่จะกังวลใจ ให้ลองตรวจสอบดูว่าโปรแกรมป้องกันไวรัสที่คุณใช้อยู่ต้องอัปเดตหรือไม่ เพราะบางทีโปรแกรมแค่อาจจะมีการเปลี่ยนโฉมใหม่ก็ได้ สิบ พาสเวิร์ดใช้ไม่ได้ หากคุณแน่ใจว่าไม่ได้เปลี่ยนหรือลืมพาสเวิร์ดแต่อยู่ดีๆ ก็เข้าบัญชีต่างๆไม่ได้ นั่นคือสัญญาณว่าคุณโดนแฮ็ก โชคดีที่เหล่าผู้ให้บริการออนไลน์มักจะมีระบบยืนยันตนเองสองระดับ ที่จะส่งรหัสลับเข้ามายังโทรศัพท์ของคุณ เพื่อใช้กู้บัญชีคืนมา หากเข้าได้แล้วก็ให้เปลี่ยนรหัสใหม่ รวมไปถึงบัญชีอื่นๆ ที่ยังไม่ถูกแฮ็กด้วย นอกจากนี้ก็อย่าลืมไปบอกเพื่อนๆ ว่าอย่าเปิดข้อความที่ได้รับจากบัญชีของคุณ และอย่ากดตามลิงก์ที่ถูกส่งไปกับบัญชีนั้นๆ เก้า จำนวนเพื่อนเพิ่มขึ้น หากคุณเห็นว่าอยู่ดีๆ ก็มีจำนวนเพื่อนหรือผู้ติดตามมากขึ้นเป็นขโยง แถมคุณยังไม่รู้จักสักคน อย่ามัวแต่ดีใจ เพราะนอกจากบัญชีจะถูกแฮ็ก ข้อมูลของคุณยังได้ถูกล้วงไปเรียบร้อยแล้ว คุณควรตรวจสอบกล่องแชทเพื่อมองหาข้อความขยะ หรือ spam message ที่อาจส่งไปหาเพื่อนๆของคุณ ถ้าตรวจแล้วว่ามี และคุณไม่ได้ส่งไปเองแล้วก็ชี้ชัดได้เลยว่าไม่ติดไวรัสก็ถูกแฮ็กแน่นอน แปด มีไอคอนใหม่โผล่ขึ้นมาที่แถบเมนู หากคุณเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา แล้วพบว่ามีไอคอนใหม่ๆโผล่หลาเต็มแถบเมนู นั่นอาจหมายความว่าคอมพิวเตอร์ของคุณกำลังถูกลุกล้ำด้วยโค้ดอันตรายบางอย่าง หากไม่อยากให้เหล่าแฮกเกอร์ทำงานง่ายขึ้น อย่าเปิดแอปพลิเคชันใดๆทั้งนั้น หากทำได้ให้ลบทิ้งให้เรียบ เจ็ด เคอร์เซอร์เคลื่อนที่เอง หากคุณสังเกตเห็นว่าเคอร์เซอร์ชี้ตำแหน่งเคลื่อนที่พร้อมไฮไลท์ข้อความต่างๆด้วยตัวเอง นั่นคือสัญญาณชัดเจนว่าคอมพิวเตอร์ถูกแฮ็ก ตอนนี้มีใครบางคนกำลังใช้งานคอมพิวเตอร์ของคุณจากอีกฟากอยู่ คุณควรปิดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้ไวที่สุด ไม่ว่าจะมีสายหรือไร้สาย แล้วรอจนกว่าผู้เชี่ยวชาญจะมาถึงเพื่อช่วยแก้ปัญหานี้ หก เครื่องปรินเตอร์ทำงานผิดปกติ ฟังแล้วอาจแปลกใจ แต่เหล่าแฮกเกอร์ไม่ได้จ้องลุกล้ำแค่คอมพิวเตอร์ของคุณอย่างเดียว แต่ยังรวมไปถึงอุปกรณ์เชื่อมต่ออื่นๆด้วย ยกตัวอย่างเช่น หากเครื่องปริ้นของคุณไม่ยอมพิมพ์เอกสารตามสั่ง นั่นอาจหมายความว่าระบบคอมพิวเตอร์ของคุณกำลังโดนแฮกอยู่ แต่หากคุณโชคดีอาจเป็นแค่กระดาษหมด ความผิดปกติเหล่านี้อาจจะรวมไปถึงอุปกรณ์เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ตัวอื่นด้วยเช่นกัน ห้า คุณถูกพาไปเข้าเว็บไซต์อื่น ระวังเอาไว้ หากเบราว์เซอร์ของคุณไม่ยอมเข้าเว็บที่คุณพิมพ์ลงไป หรือคอยแต่พาเข้าเว็บไซต์ที่คุณไม่รู้จัก ทั้งๆที่คุณไม่เคยเข้าไปดูเว็บไซต์หน้าตาน่าสงสัย แต่เว็บไซต์เหล่านี้โผล่ขึ้นมาอย่างไม่หยุดหย่อน หรือเมื่อพิมพ์บางอย่างลงในเครื่องมือค้นหา เช่น Google แต่เบราว์เซอร์ก็ยังดันทุรังพาเข้าเว็บไซต์อื่น ให้รีบโทรหาคนซ่อมคอมทันที เพราะมีวี่แววว่าคุณถูกแฮ็ก อีกหนึ่งสัญญาณสำคัญคือ หน้าต่าง pop-up ที่ขึ้นมาแบบรัวๆเต็มหน้าจอ สี่ ไฟล์ของคุณถูกคนอื่นลบ หากเกิดกับตัวเมื่อไหร่ แน่ใจเลยว่าถูกแฮ็ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องตกใจ หากข้อมูลหายโล่งทั้งแฟ้ม เพราะเดี๋ยวนี้เขามีโปรแกรมที่จะช่วยกู้กลับมา แต่ที่น่าเป็นห่วงมากกว่าก็คือ ความปลอดภัยของระบบคอมพิวเตอร์ของคุณนั่นเอง สาม ข้อมูลของคุณขึ้นไปอยู่บนอินเทอร์เน็ตโดยที่คุณไม่ได้เป็นคนแชร์ หลายคนคงเคยได้ยินข่าวภาพหลุดดาราที่ถูกขโมยไปแชร์ตามอินเทอร์เน็ตหลาผ่านสายตาคนทั้งโลกเรื่องแย่ๆแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับแค่เหล่าคนดังเท่านั้นแต่ที่เราเห็นกันแต่รูปหลุดดาราก็เพราะว่าภาพเหล่านี้ถูกขายให้กับแหล่งข่าว แฮกเกอร์สามารถนำข้อมูลของคุณไปใช้เพื่อแบล็กเมลเรียกเงินขู่ว่าถ้าไม่จ่ายจะเอาข้อมูลไปให้พ่อแม่หรือเพื่อนๆได้รู้หากโดนแบบนี้ให้รีบป้องกันบัตรเครดิตเอาไว้ก่อนโทรหาธนาคารและอายัดบัตรที่คุณเคยใช้รูดซื้อของออนไลน์พอเงินปลอดภัยแล้วก็ให้โทรเรียกผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยมาตรวจสอบส่วนข้อมูลที่ถูกลงไปนั้นก็ต้องทำใจเพราะขึ้นอินเทอร์เน็ตเมื่อไหร่ก็จะอยู่ในนั้นตลอดไปและไม่สามารถลบได้หมดแล้วก็อย่าพยายามกู้คืนไฟล์กลับมาเพราะว่าคุณอาจได้ไวรัสมากกว่าเดิมนั่นเอง สอง กล้องเว็บแคมทำงานแปลกๆ ตรวจสอบการทำงานของกล้องเว็บแคมถ้าเกิดว่าไฟกระพริบหรือกล้องทำงานให้เช็คดูว่าโปรแกรมที่ต้องใช้กล้องเช่น Skype FaceTime หรือโปรแกรมอื่นๆนั้นเปิดอยู่หรือเปล่าหากคุณไม่ได้ใช้โปรแกรมเหล่านี้อยู่แต่กล้องดันทำงานเองให้รีบูตเครื่องแล้วเช็คกล้องอีกทีหากกล้องเปิดทำงานเองอีกก็หมายความว่าคุณเจอดีเข้าให้แล้ว ดังนั้นอย่ารอช้ารีบปิดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วโทรหาผู้เชี่ยวชาญด่วนเลย หนึ่ง คอมพิวเตอร์ทำงานช้ามาก ถ้าแม้แต่โปรแกรมที่ใช้งานง่ายและไม่กินพื้นที่ยังใช้เวลานานแถมอยู่ดีๆความเร็วอินเทอร์เน็ตก็ลดลงจนช้ายิ่งกว่าเต่านั่นอาจหมายความว่ามีคนกำลังใช้คอมพิวเตอร์ของคุณอยู่ อย่างแรกลอง reboot เครื่องคอมพิวเตอร์แล้วเช็คการทำงานของเครื่องอีกครั้งหนึ่งเพราะบางทีคุณอาจแค่ต้องอัปเดตโปรแกรมเล็กน้อยแต่หากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงให้คุณเปิดหน้าต่าง Task Manager แล้วมองหาว่าโปรแกรมไหนกินหน่วยความจำหรือแรมสูงปิดโปรแกรมให้หมดแล้วเช็คการทำงานของคอมพิวเตอร์อีกครั้งหนึ่ง หากยังแก้ไขไม่ได้ก็ให้รีบปิดอินเทอร์เน็ตพร้อมโทรเรียกผู้เชี่ยวชาญให้มาตรวจสอบได้เลย พูดถึงสัญญาณของการถูกแฮ็กคอมพิวเตอร์ไปตั้งมากมายแล้ว เรามาดูวิธีการรับมือกันบ้างดีกว่าครับว่าเราต้องทำอย่างไรบ้างหลังโดนแฮ็ก เตือนเพื่อนและคนรอบข้างที่คุณเคยติดต่อส่งอีเมลหรือข้อความผ่านคอมพิวเตอร์ที่เพิ่งถูกแฮ็กว่าอย่าเปิดข้อความหรือคลิกตามลิงก์ที่ถูกส่งไป แจ้งธนาคารว่าข้อมูลของคุณรั่วไหลและหาทางรักษาเงินไว้อย่าให้ถูกขโมย ลบโปรแกรมที่ไม่คุ้นตาและที่ไม่สามารถเปิดได้ ติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสและสแกนคอมพิวเตอร์เป็นประจำมีโปรแกรมมากมายที่เปิดให้คุณสามารถทดลองใช้ฟรี เปลี่ยนรหัสลับของทุกบัญชีที่คุณใช้งานอยู่ ยังไงก็ตามสิ่งที่แนะนำต่อไปนี้เป็นวิธีสังเกตและการรับมือเบื้องต้นสำหรับการถูกแฮ็กเพียงเท่านั้น ทางที่ดีหากลองทำตามวิธีข้างต้นแล้วยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาทั้งหมดได้ให้รีบติดต่อไปยังผู้เชี่ยวชาญจะเป็นดีที่สุดครับ เชื่อกันว่าต้องมีคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เคยถูกแฮกมาก่อน อย่าลืมแชร์ประสบการณ์การถูกแฮกและวิธีการรับมือกับมันของคุณได้ใต้ล่างคลิปนี้เลย กดไลค์หากคุณเห็นว่าความปลอดภัยบนโลกไซเบอร์นั้นเป็นเรื่องสำคัญ หรือกดแชร์เพื่อช่วยให้เพื่อนๆได้รู้เพื่อป้องกันตัวก็ยิ่งดี แล้วพบกันใหม่อีกทีกับสาระดีๆครั้งหน้าในคลิปถัดไปครับ